ภาพผู้คนทุกเพศทุกวัย บางคนแต่งชุดไทย บางคนก็แต่งชุดลายดอก ถือปืนฉีดน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนาน สร้างบรรยากาศแห่งเทศกาลสงกรานต์ได้อย่างคึกคักและชุ่มฉ่ำ แต่ว่าภาพบรรยากาศดังกล่าวเหล่านี้นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ว่าเกิดขึ้นที่ฮ่องกงและเวียดนาม ซึ่งภาพบรรยากาศต่างๆเหล่านี้ก็ถูกเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Asean Skyline นะครับ ก็ได้มีเพื่อนบ้านเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ และรวมถึงเพจ Asean Urbanist ก็ยังได้มีการลงเรื่องราวการเล่นน้ำในเทศกาลสงกรานต์ โดยเทศกาลดังกล่าวถูกจัดขึ้นที่ประเทศเวียดนาม เรามาเริ่มต้นกันที่บรรยากาศเทศกาลในฮ่องกงนะครับ โดยข่าวดังกล่าวถูกรายงานโดย South China Morning Post ซึ่งเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของฮ่องกง ได้มีการเสนอข่าวการจัดงานสงกรานต์ที่ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยงานสงกรานต์ดังกล่าวถูกจัดขึ้นที่ Little Thailand ในเขตเกาลูน ซึ่งบรรยากาศงานเทศกาลสงกรานต์ในฮ่องกงนะครับ ก็เต็มไปด้วยความคึกคัก เนื่องจากครั้งล่าสุดที่มีการจัดงานนี้ก็ต้องย้อนหลังกลับไปถึงปี สองพันสิบเก้า ซึ่งสำหรับงานสงกรานต์ที่ฮ่องกงในปีนี้นะครับ ภาพจากวิดีโอของ South China Morning Post ก็แสดงให้เห็นถึงชาวฮ่องกงที่สนใจในเทศกาลนี้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก และนอกเหนือจากการเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานแล้วนะครับ ภายในงานยังมีการจัดร้านนวดแผนไทย ร้านอาหารไทย การประกวดนางสงกรานต์ การแสดงมวยไทย และรวมถึงรำไทย ทั้งนี้เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันมีชีวิตชีวา ไว้ให้ผู้ร่วมงานชาวฮ่องกงและรวมถึงชาวต่างชาติได้รับชม โดยสาวฮ่องกงรายหนึ่งนะครับ ได้แสดงความรู้สึกต่อการจัดงานนี้ว่า นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น มันสนุกจริงๆ ฉันเคยเล่นน้ำแบบนี้มาก่อน ซึ่งมันก็คือก่อนการเกิดโรคระบาด ฉันรู้สึกมีความสุข ตอนนี้เราไม่ต้องสวมหน้ากากแล้ว เราสามารถมีความสุขได้ตามที่ใจต้องการ วันนี้ฉันมากับเพื่อนๆ พร้อมกับอุปกรณ์ปืนฉีดน้ำ ในขณะที่เด็กน้อยชาวฮ่องกงรายหนึ่งนะครับ ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่า พ่อและแม่ของผมพาผมมาที่นี่เพื่อความสนุกสนาน เพื่อนๆของผมก็มาที่นี่เช่นเดียวกัน ในขณะที่ชาวไทยที่อาศัยอยู่ในฮ่องกงรายหนึ่งนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ฉันรู้สึกมีความสุขมาก นี่เป็นอะไรที่มีความสุขจริงๆ สิ่งนี้มันสำคัญมากๆสำหรับชาวไทย เพราะว่านี่คือวันปีใหม่ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้ถามเธอต่อนะครับว่า รู้สึกมีความสุขไหมที่ได้เฉลิมฉลองในฮ่องกง โดยหญิงไทยรายนี้ได้ตอบว่า ฉันมีความสุขที่สุด เพราะว่าเราคือคนไทยที่อาศัยอยู่ในฮ่องกง และนี่มันก็นานถึง สาม ปีแล้ว เป็นการรอคอยที่ยาวนานและยากลำบากมาก และจากวิดีโอทาง YouTube ของ South China Morning Post นะครับ ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมาย ยกตัวอย่างเช่น รักประเพณีสงกรานต์ สนุกสุดเหวี่ยง ไม่เคยพลาดประเพณีนี้ ท่านต่อไปครับ ฉันรักสงกรานต์ในฐานะคนที่เคยอยู่เมืองไทยมาเจ็ดปี ฉันยังจำได้ว่าเมื่อฉันอยู่ในรถมีคนเอาปืนฉีดน้ำมาฉีด ในขณะที่ท่านต่อไปนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันสามารถสัมผัสกับความสุขณที่ตรงนี้ได้ แล้วก็รวมถึงมีชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า นี่เป็นประเพณีที่ดีมาก อย่าเลิกจัดงานแบบนี้นะ และนอกเหนือจากงานเทศกาลการเล่นน้ำแบบสไตล์ไทยๆในฮ่องกงนะครับ เวียดนามก็ได้มีการจัดเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยเช่นกัน โดยเป็นเรื่องราวจากเพจ Asean Urbanist ที่ได้มีการลงเรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ โดยงานดังกล่าวนะครับถูกจัดขึ้นที่ Sun World Bana Hill โดยทางเพจ Asean Urbanist ได้มีการโพสต์ข้อความไว้ว่า สงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีเพื่อเฉลิมฉลองวันปีใหม่ไทย ซึ่งเทศกาลนี้เป็นเทศกาลแบบไทยๆ ซึ่งจัดเป็นครั้งแรกบนเกาะบานา ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวจากเพจ Asean Urbanist นะครับ ก็ได้มีทั้งชาวไทยและรวมถึงชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ซึ่งทั้งสองชาตินะครับ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น ร่วมแสดงความชื่นชมและแสดงความยินดีกับประเพณีดังกล่าว เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันสักนิดหนึ่งนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สุขสันต์วันสงกรานต์ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับว่า ใช่แล้วเรามาเล่นน้ำกันเถอะ ความคิดเห็นต่อไปครับ สืบเนื่องมาจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้มีชาวกัมพูชาได้มากดหัวเราะ ดังนั้นชาวเวียดนามท่านนี้เลยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า มีเพื่อนบ้านมากดหัวเราะ พวกเขาต้องการซ่อนความอิจฉาริษยา เพราะว่าเทศกาลของพวกเขาไม่ได้โด่งดังไปทั่วโลก เหมือนกับสงกรานต์ของไทย พวกคนไม่มีความละอายใจ มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อไปนะครับ ซึ่งความคิดเห็นนี้แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพระหว่างชาวเน็ตไทยและชาวเน็ตเวียดนามในช่วงเวลานี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เวียดนามและประเทศไทยล้อกันในเรื่องของฟุตบอลเท่านั้น นอกเหนือจากเรื่องของฟุตบอลแล้ว เราและไทยเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ชาวเวียดนามชอบการท่องเที่ยวในประเทศไทยไม่เหมือนกับประเทศจุดจุดจุด เอาละครับ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นจากชาวเวียดนาม ซึ่งมาจากโพสต์จากเพจ Asean Urbanist นะครับ และนอกจากนี้นะครับ ทางเพจ Asean Skyline ซึ่งได้มีการลงภาพเทศกาลสงกรานต์ณเขตเกาลูนฮ่องกง ก็ได้มีชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน ซึ่งก็แน่นอนครับว่าโพสต์ดังกล่าวได้รับการกดหัวเราะจากประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ แต่ก็ถือว่าเป็นจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับสัดส่วนการกดหัวใจหรือว่ากดไลค์ซึ่งเป็นจำนวนนับพันจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ เราลองมาฟังตัวอย่างความคิดเห็นกันสักเล็กน้อยจากเพจ Asean Skyline นะครับ โดยท่านแรกครับเขาบอกว่า Real Soft Power ความคิดเห็นต่อไปครับ ขึ้นชื่อว่าคนไทยอยู่ที่ไหนก็รักษาวัฒนธรรมตัวเองได้อย่างสวยงาม ไม่ลืมรากเหง้า ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย ชื่อสงกรานต์ ใครๆก็รู้ว่าเป็นของไทย ไม่จำเป็นต้องไปแปะป้ายประกาศใครต่อใคร ความคิดเห็นต่อไปครับ เคยคิดเล่นๆว่าถ้าจัดสงกรานต์ได้ทั่วโลกในย่านถนนสำคัญสำคัญในแต่ละเมือง ในแต่ละประเทศจะดีมาก เพราะคิดว่าคนต่างประเทศเขาอยากเล่นแน่นอน คล้ายๆจัดตรุษจีน วันนี้เริ่มได้เห็นแล้ว ขอบคุณฮ่องกง ที่ญี่ปุ่นก็เห็นแล้วเช่นกัน แต่เป็นรูปแบบวัฒนธรรมร่วม ถ้ามีการจัดได้ทั่วโลกก็ยิ่งดี เอาให้ดังไปเลย สงกรานต์ ความคิดเห็นต่อไปครับ จริงๆแล้วยิ่งเห็นการเคลมแบบนี้เรื่อยๆ ยิ่งเบื่อหน่ายเสียสุขภาพจิตเปล่าๆ ประเทศอื่นเขาเจริญไปไหนต่อไหนกันละ ยังมานั่งดื้อดึงบอกว่าตัวเองเป็นต้นฉบับทุกอย่างบ้าบอ หัดเดินตามโลก อันนี้คิดถึงเพื่อนบ้านนะ ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า เราไม่ควรลืมรากเหง้าของเรา เพราะว่ามันทำให้เราเป็นเรา ไม่ว่าจะเป็นมรดก วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และรวมถึงประเพณีของเรา ครอบครัวของเราล้วนเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ของเรา และหล่อหลอมความเชื่อ ค่านิยม และทัศนคติของเรา การทำความเข้าใจรากเหง้าของเรา ทำให้เราได้รับข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับภูมิหลังของเรา และรวมถึงได้รับความซาบซึ้งในความหลากหลาย และความรุ่มรวยของวัฒนธรรมอื่นๆได้ดียิ่งขึ้น รากเหง้าของเรายังสามารถให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของและมีเป้าหมาย ซึ่งจำเป็นต่อความผาสุกทางจิตใจและอารมณ์ของเรา การลืมรากเหง้าของตัวเองนั้น อาจจะนำไปสู่การสูญเสียตัวตน ความสับสน ความแปลกแยก และความรู้สึกตัดขาดจากอดีต และรวมถึงตัดขาดจากชุมชนของเรา ดังนั้นมันจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้เกียรติและรักษารากเหง้าของเรา เพื่อรักษาวัฒนธรรมของเรา และส่งต่อไปยังคนรุ่นหลัง ฉันภูมิใจที่เป็นคนไทย ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ